ชายมา
ครับ
ยังไงบ้าง
ก็แพ้ครับ
เอกฉันท์เลยวันนี้แพ้3 เสียงเลย
ครับครับผม
ยกสุดท้ายนี่มาเร่งจนทำให้เขาเสียโฉมเลย
ใช่
เมื่อกี้ไปทำอะไรใส่ชูเจริญเนี่ย
ศอกครับ
ศอกทำไมไม่ศอกตั้งแต่ยกต้นๆถอกแล้วนะ
ก็ ศอก
ฟันแล้วแต่มันฟันไม่เข้านะแสดงว่ายกสุดท้ายนี่เขาอาจจะคายของนะ
ใช่ครับ
<laughs> มาฟันเข้ายกสุดท้ายก็ไม่ทัน
ครับ
เสียงเชียร์เราเยอะมากเลย
เยอะ
มีผลไม่ต่อยหน้ารามเนี่ยเรามาจากสงขลาเนี่ย
ไม่มีผลแต่วิธีเขาลื่นด้วยครับต่อยยาก
<laughs> ต่อยยากไหม
พอเดินเดินก็ถ้าเหมือนเตะลื่นก็ลื่น
ถือ ว่าวันนี้นี่มาจากแคมป์เพชรยินดีนี่พลาดไป2 เปิดหัวกับปิดท้ายพลาด
ใช่ ใช่
ก็ถือว่าคนที่ชนะนี่ก็ได้ลูกนับมาช่วยนะ
ใช่ครับ
เรานี่ก็ถือว่าพลาดไปมีโอกาสจะครั้งไม่จะแก้มือเนี่ย
ก็ได้
น้ำหนักไหนดี
ก็141 142นี่แหละ
แสดงว่าเหมือนกันชูเจริญบอกเขาก็น้ำหนักนี้แหละ
ครับ
มีผลไหมชั่งก่อนชั่งหลังหรือว่าได้หมด
ก็ได้หมดครับ
ได้หมดนะวันนี้อยากขอโทษใครบ้าง
ครับขอโทษทุกคนครับที่เป็นกำลังใจช่วยเชียร์ก็ติดตาม ก็ขอโทษเสียน้องเสียโบ๊ทแล้ว
สถิติ สถิติก่อนหน้านี้ก็เพิ่งชนะน็อกมา
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่แพ้ใครด้วยนี่
ไม่แพ้ใคร
โอ้มาแพ้สิ้นปีเสียสถิติเลยก็ถือว่าปีนี้แพ้ครั้งเดียว
ใช่ครับ ครับ
ก็ไม่เป็นไรปีหน้าสู้กันใหม่อ่ะปีนี้ฝากแฟนคลับหน่อยน้อง
ครับผม ก็ฝากแฟนคลับทุกคนครับก็ปีหน้าก็เอาใหม่ครับปีนี้ก็เต็มที่
ถือว่ามาแพ้ส่งท้ายปีนะ
ครับผม
โอเคน้องก็ ปีหน้านี่ การันตีหน่อยน้ำหนักที่เราจะขึ้นมา140 141 42นี่
ครับ
อยากเจอใครเป็นพิเศษไหม
ก็ใครได้แล้วแต่เสียบทครับ
แล้วก็แต่ว่าชูเจริญนี่ก็น่าอยู่ใน list ที่ต้องแก้มือนะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคฝากแฟนชาวสงขลาเป็นภาษาบ้านเราหน่อยนะ
ก็ฝากเป็นมาคุณต้องข้างครับก็ปีหน้าก็เอาไหมครับปีนี้ก็เต็มที่แล้ว
ก็สุดแพ้ไปครั้งเดียวโอเคครับผมขอบคุณน้อง
ครับผม ครับครับ
ชูเจริญสวัสดีครับก็ถือว่าไปพลาดแตกนะชนะมาไปพลาดแตกจะหมดเวทจะหมดยกอยู่แล้ว อ่ะแกน้องก่อน แกก่อน ขอนาทีตอนแกแหละ ชูเจริญยังไงบ้าง
รอเลยเนาะเบิร์ดรอ
เสียโฉมเลย
ครับ
จะชนะสวยๆอยู่แล้วไปโดนยกสุดท้ายเลย10 วิสุดท้ายโดนอะไร
ก็ศอกครับ
ศอกจังหวะเขาเดินมานะ
ศอกเขาพุ่งมาเลย
ก็พุ่งมาหา วันนี้ยังไงบ้างชนะสวยเลยเอกฉันท์เลย3 เสียง คะแนนสวยเลย
ก็
อยากขอบคุณใครบ้าง
ขอบคุณ เสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนาครับ แล้วก็
ฟันยางฟันยางให้มัน
ทีมงานเพชรยินดีที่ขึ้นรายการให้ครับ
ฟันยางครับปากกันนะไม่ได้สัมภาษณ์ได้สนั่นสนั่นนะ
แล้วได้ข่าวว่าปีหน้า
แล้วก็ขอบพระคุณพ่อรันด้วยครับ
ปีหน้านี่ได้ข่าวว่าเสี่ยเน้านี่ท้าบทามต่อย RWS แล้ว
ครับก็ ดีใจมากๆครับที่ ลงมาเสียน้องบอกว่าจะ ให้ต่อย RWS ครับผม
หวังล้านหนึ่งพูดเลยหวังว่าหวังจะได้ล้านหนึ่ง
ก็ขอบพระคุณมากๆครับ ก็หวังอยู่ครับ
ปีหน้าน่าจะเพิ่มเป็น 2-3 ล้านเลยได้ข่าว
อ๋อครับผมก็คนเราอยู่ได้เพราะความหวังครับ
น้ำหนักไหนน้อง
พาเซโตมีมั้ยพาเซโต
ดีสุดตอนนี้
เอามานำ
ก็
รุ่นไหนดีสุด
ถ้าเป็น 5 ยกก็142ดีสุดครับ
ถ้าลดมาต่ำกว่านี้ได้ไหม
ต่ำกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามัน
ก็บีบหน่อย
แรงปะทะมันจะ
บีบหน่อยก็ต้องร้อย
เพราะว่าไฟต์ก่อนก็ชนะ ลุงกิจ141มาแต่ก็เหนื่อยครับ
เดี๋ยวก่อนไปครับผม
142 สบายอยู่ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ต่อยดีแต่ว่ามาพลาดแตกไป ฝากแฟนคลับหน่อยก่อนจะไปเย็บน้อง
ก็ขอบพระคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับแฟนมวยทุกคนที่ช่วยเชียร์ชูเจริญนะครับ ชูเจริญมีรายการวันไหนก็ ซ้อมเต็มที่บำรุงเต็มที่ครับทำหน้าที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับ
โอเคครับผม
อยู่ด้วยผลงานครับ
เดี๋ยวไปเย็บกัน
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับ